สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมบ่าวต้อมชาแนลนะครับ สำหรับบ่าวต้อมชาแนลก็จะพาเพื่อนๆทุกคน มารับชมการเคียวปาล์มนะครับ สำหรับปาล์มวันนี้ก็จะเป็นปาล์มสูง สูงมากๆนะครับ ปาล์มอายุ 30 ปี แล้วก็ความสูงก็จะอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มา อันนี้บ่าวต้อมก็พูดจากความจริงนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมว่าสูงจริงหรือเปล่านะครับ เอา ให้กล้อง ถ่ายให้ดูนะครับ ว่าสูงแค่ไหน ดูจากลักษณะลำต้นนะครับ เพื่อนๆ ปาล์มอายุ 30 ปีลำต้นของเขาจะไม่มีกาบปาล์มแล้วนะครับ มันจะหล่นออกหมดแล้ว มันก็จะเหลือแบบเหมือนกับต้นมะพร้าวแล้วนะครับ เรียบเนียนเหมือนต้นมะพร้าวแล้ว สำหรับปาล์ม ต้นนี้ก็สูงอยู่ที่20 เมตร มา ด้ามเคียวของบ่าวต้อมก็อยู่ที่ 18 เมตรนะครับสำหรับต้นนี้ก็สูง พอสมควรอยู่ แล้ว ต้นนี้ก็มีลายสุกอยู่2ทลายนะครับ มีลายสุกอยู่2ทลาย สุกสวยเดี๋ยวบ่าวต้อมจะเคียวลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมว่า เคียวง่ายแค่ไหนหรือว่ายากหรือว่าแบบไหนมารับชมกับบ่าวต้อมนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ มารับชมกันเลยครับ สำหรับการเคี่ยวปาล์ม ก็จะเปิดก้านออกก่อนนะครับ บ่าวต้อมก็จะเปิดก้านออกก่อน สำหรับก้านปาล์มก็อันตรายมากนะครับ เพื่อนๆทุกคน ชาวสวนปาล์มก็คนไหนที่เคี้ยวปาล์มก็ระวังกันด้วยนะครับ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สำหรับ ลายนี้ก็เคี้ยวยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า สูง สำหรับลายนี้ เป็นการเคี้ยวยากนะครับ การเคี้ยวปาล์มลายนี้เป็นการเคี้ยวยากเพราะว่าติดที่ลมนะครับ ลมแรง ลมแรงแล้วก็ลมพัดมา ทิศทางที่คนเคี้ยวยืนนะครับ มันก็เลยเคี้ยวยากเพราะว่ายืนในองศาไม่ได้นะครับ เพราะว่าลมมามันก็จะพาฝุ่นลงมาด้วยนะครับ ลมมาพาฝุ่นลงมาเข้าตานะครับ ถือว่าเคี้ยวยากครับลายนี้ เพราะว่ายืนไม่ได้องศานะครับ บ่าวต้อมต้อง ใช้ประสบการณ์ เพราะว่ามันเคียวไม่ได้นะครับยืนไม่ได้องศา ก็จะเคียวยากนิดนึง เพราะว่าลมแรง เปิดก้านออก เปิดออก5ก้านแล้วครับ มา สำหรับเปิดก้านออกก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับเปิดก้าน บ่าวต้อมก็ จะเคี่ยวที่คอปาล์มนะครับทีนี้ ด้ามเคียวก็โยกเยกนะครับเพราะว่ามันสูง ด้ามเคียวก็อ่อนโยกเยก สูงมากนะครับ มา โอเค หนึ่งทลายโอ้ ทลายปาล์มนี้แตกครึ่งครับ แตกครึ่งเลยทีเดียว โอ้ มารับชมใกล้ๆดูครับว่าเป็นยังไง อันนี้ ลายใหญ่ดีนะครับลายนี้แต่ว่าแตกครึ่ง เพื่อนๆเห็นไหมครับ แตกครึ่ง ลายนี้ถือว่าสุกแบบพอดีสวยเลยนะครับสุกใช้ได้ครับ นี่ทลายปาล์มสุกสวยๆแบบนี้มันจะสุกถึงเนื้อในนะครับ เม็ดข้างนอกนี้ก็สุก เม็ดข้างในก็สุกด้วยนะครับสุกเข้าไปถึงเม็ดข้างในครับ ปาล์มสุกแบบนี้นะครับอันนี้ก็ขาดออก ฝั่งนู้นก็จะเป็นหัวปาล์มนะครับให้เพื่อนๆไปรับชมหัวปาล์มที่มันขาดครึ่งออกไป การที่ทลายปาล์มขาดครึ่งออกแบบนี้ก็ ไม่ใช่เป็นผลเสียนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะว่า มันตกลงมาจากที่สูงนะครับ เพราะว่าทลายปาล์มมันสุกมันก็เบง แล้วน้ำหนักก็เยอะประมาณรายนี้ถ้ารวมหัวรวม ตัวแล้วก็อยู่ที่ประมาณ60โลนะครับ60กิโลแล้วก็ความสูงก็อยู่ที่20เมตร ตกลงมาก็แตกครึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่ได้ปาล์มไม่ได้เป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นการแตกครึ่งเพราะว่าตกจากที่สูง มา มีสุกอีกหนึ่งทลายนะครับ บ่าวต้อมจะเคี่ยวให้ดู ทลายนี้ก็เป็นการเปิดก้านออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดก้านเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่รอบที่แล้ว แต่ว่ามันไม่สุกนะครับก็เลยไม่ได้เคี่ยว ก็เลยได้มาเคี่ยวรอบนี้ บ่าวต้อมก็จะเคี่ยวที่คอเลยนะครับ วันนี้ก็ลมแรงนะครับเพื่อนๆสังเกตที่ ใบปาล์มนะครับใบปาล์มลมพัดแรง วันนี้เคี้ยวก็โยกเยกหน่อย บังคับเคี้ยวยากหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ เพราะว่าลมแรง มาดูกันครับ มา ตกลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ลายนี้ไม่ค่อยใหญ่ ไม่ใหญ่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 35 โล ลายนี้ก็ไม่ใหญ่ครับ เพราะว่าเป็นลายปลายแล้วครับ ลายสุดท้ายแล้ว ลายแรกๆเราก็เคียวไปเกือบหมดแล้วนะครับ นี่ก็ ลายเล็กแล้ว สำหรับต้นนี้ก็หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้นะครับ บ่าวต้อมก็จะเอาเคียวลง วิธีการเอาเคียวลงแบบไหนเพื่อนๆดูนะครับ บ่าวต้อมก็จะเอาลงแบบนี้นะครับ ค่อยๆเอาลง นี่เรียบร้อยครับ เอาลงเบาๆนะครับ ด้ามเคียวจะหัก เพราะว่าด้ามเคียวนี้ก็ ราคาหลายพันอยู่นะครับ เราทำงานเราก็ต้องระวังข้าวของให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งของนะครับ จะได้ไม่เสียงบประมาณเพิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็เคียวปาล์มสูง 20 เมตร แล้วก็ได้2ลายปาล์มอายุ 30 ปี เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆ FC ของบ่าวต้อม กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่กับบ่าวต้อมในคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ